สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งความคืบหน้าพี่น้องมื้อครับ มื้อนี้ช่างเข้ามาสองชุดพี่น้อง โครงหลังคานะครับ ช่างโครงหลังคากับ นะครับ ช่างก่อครับ ช่างฉาบพี่น้องนะครับ เตรียมที่สิก่อนะครับ เอาอิฐมาเรียงไว้ประมาณนี้พี่น้องนะครับ ช่างเฮา นี่ครับ ช่างโครงหลังคาเฮาก็รื้อเต็มที่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็คึกคื้นนะครับ เป็นพิเศษพี่น้องครับ นะครับ เตรียมเอาอิฐมาวางไว้เป็นจุดเป็นจุดนะครับ เพื่อที่จะหยิบง่ายนะครับ หยิบจับก่อง่ายพี่น้องนะครับ ส่วนโครงหลังคาครับ ช่างโครงหลังคาก็รื้อเต็มที่พี่น้องนะครับ รื้อแล้วพี่น้องครับ เตรียมรื้อนะครับ เอาหินเจียครับ หินเจียอย่างใหญ่มาตัดนะครับ ตัดรอยเชื่อม นี่ครับ เตรียมรื้อโครงหลังคาลงมาก่อนพี่น้องครับ นี่ก็ทีมงานนะครับ ทีมงานโครงหลังคา ทีมงานโครงหลังคาเฮาก็จะมีนี่ครับ สองสามชุดนะครับ อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็เตรียมก่อครับ วางไว้ทีละจุดทีละจุดนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็คึกคักเป็นพิเศษพี่น้องครับ คึกคักเป็นพิเศษครับมื้อนี้ ครับ ทีมงานเฮาเข้ามาทำงานหลายนะครับ นี่ครับ รื้ออย่างง่ายเลยพี่น้องนะครับ ว่าหินเจียตัดเทื่อเดียวเลย หินเจียใหญ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ มื้อนี้ก็แดดแฮงแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ครับ ท้องฟ้าแจ่มใส นะครับ ตัดถิ่มเลยพี่น้องนะครับ นี่ครับ รอเบิ่งว่าเหล็กนี่ครับ ส่วนใดใช้ได้บ่ ไปใช้ประโยชน์หม่องใดได้นี่ครับ อันนี้เขาสิเอาเหล็กดำพี่น้อง เพราะมันแข็งแรงดีนะครับ เขาสิบ่ใช้เหล็กนี่นะครับ เดี๋ยวบ่เบิ่งนะครับ รอติดตามความคืบหน้าพี่น้องนะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ช่างก่อช่างฉาบของเฮานะครับ ระเบียงอิฐไว้แล้ว พร้อมเต็มที่ครับ ที่จะก่อนะครับมื้อนี้ นะครับ ส่วนช่างข้างหลังเพิ่นจะแกะแบบครับมื้อนี้นะครับ แกะคาน พ่อใหญ่ก็เริ่มไถนาแล้วนะครับ หม่องนี้ก็เหลือไว้ก่อนนะครับ หม่องนี้หว่านทีหลังก็ได้พี่น้องนะครับ นานะครับ ในส่วนนี้นะครับ เหลือบ่หลายนะครับ รื้อเต็มนะครับ เต็มระบบพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ ช่างโครงหลังคาเพิ่นก็เข้ามามื้อนี้นะครับ มาจัดนะครับ เตรียมเอาโครงหลังคานะครับ ลงก่อนนะครับ นี่ครับ พ่อของพ่อเอกพี่น้อง มาเบิ่งรถไถนานะครับ มื้อนี้เพิ่นไถนาพี่น้อง ครับ บ้านหลังนี้เพิ่นก็นี่ครับ นี่ครับ รื้อหลายรอบเลยพี่น้องนะครับ บ่รวมกับช่างเฮานี่ครับ อันนี้ครับ เป็นอุปสรรคหลายนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็บ่ได้มาโจมตีเพิ่นปานใดนี่ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้ FC ได้เบิ่งนี่ครับ FC ก็พอสิได้เห็นนะครับ ที่ช่างเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ ว่ามันบ่ได้ตามแบบนะครับ พ่อเอกก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนช่างนะครับ เปลี่ยนช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นะครับ แบบหินเจียใหญ่ปากเลยนะครับพี่น้อง นะครับ เหล็กกะเฮาสิมากองไว้นี่นะครับ เพราะมันกีดอีกช่างก่อฉาบของเฮานะครับ เลยจำเป็นต้องเอามากองไว้ข้างบ้านนะครับ ส่วนบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็บ่เรียบร้อยดีปานใดพี่น้องนะครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดฮั้วรอบบ้านอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังบ่สะอาดนะครับ สะอาดหูสะอาดตาปานใดนะครับพี่น้อง ช่างที่เข้ามาทำงานนะครับ หน้าฝนอาจจะเลอะนะครับ ลุยขี้ตมนะครับ เป็นพิเศษ ช่างเฮาก็ลุยเต็มที่ครับมื้อนี้ ส่วนข้างหลังบ้านช่างเพิ่นก็เข้าแบบครับ เข้าแบบเสาปูนนะครับ ส่วนสองหลังนี่สิทุบย้ายไปหม่องแบ้น้อยบ่าวโทนนะครับ เพราะว่าหม่องนี้เพิ่นสิไว้แต่ปล่อยโล่งนะครับ บ่ได้จัดสวน จัดสวนนะครับ ไว้ให้อุ๋งอิ๋งนะครับ พักผ่อนยามนะครับ เมื่อยมาแต่ทำงานพี่น้อง เพื่อได้จัดสวนงามๆ ไว้จะให้อีหล่าร้องเพลง ซ้อมร้องเพลงก็ได้นี่ครับพี่น้อง ครับ รอเบิ่ง รอติดตาม รอชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ นะครับ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ รื้อบ่สนไผละเด้อพี่น้องครับ นะครับ ช่างม้างของเฮามาแล้วนะครับ ช่างมุงหลังคานะครับ คลิปนี้ก็มีความคืบหน้านะครับ คึกคักเป็นพิเศษครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คลิปนี้ผมก็สิลาไปก่อน มีหยังคืบหน้ามารายงานพี่น้องใหม่เรื่อยๆครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ